สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็อยากจะสนับสนุนนะครับผมให้เป็นกำลังใจมากกว่านี้นะผมโอนหรือสมัคร Membership นะครับผมกาวคริปโต slash join นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นี้นะครับผมนะเอาเป็นว่านะครับผมในช่วงนี้นะผมก็จะเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยคนเริ่มที่แบบเฮ้ยคึกคักคึกคักสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อตลาดนะผมก็เริ่มมี cycle มีความเป็นวัวให้เห็นกันบ้างเล็กน้อยนะผมหลังจากที่เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงกันแบบโอ้ยปวดหัวกันมานะครับผมก็ตอนนี้ก็คือตลาดมันทรงตัว แล้วก็เอาคอยหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมก็สลับกันเล่นกันไปนะครับผมในระยะสั้นนะครับผมอ่ะโอเคก็มีนักวิเคราะห์นะผมเขาได้พูดคุยเรื่องของ Dogecoin กันนั่นเองนะผมหรือเหรียญหมาเนี่ยมันกำลังจะตายอ้าวถามว่าทำไมมันกำลังจะตายนะเขาก็ให้เหตุผลได้ว่านะครับผมก็คือว่ามันมีการปั่นกันเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวมูลค่าของตลาดเนี่ยมันก็จะลดลงลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเหลือศูนย์นะเพราะอะไรเพราะว่าการใช้งานการอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอะไรเท่าไหร่นะครับผมและการ adoption อะไรพวกนี้ก็จะพูดพูดกันง่ายๆก็คืออยู่เฉยๆอ่ะมูลค่าของมันมันก็จะสูญเสียสูญเสียไปเรื่อยๆซึ่งสิ่งที่คริปโตมันเกิดขึ้นมานะผมก็คือว่ามันเกิดมาเพื่อรักษามูลค่าแล้วก็เป็นตัวแทนของอะไรกันอะไรต่างก็บางทีก็เป็นหุ้นบ้างเป็นอ่าทรัพย์สินเป็นทองเป็นเหรียญแลกซื้ออะไรอย่างนี้นะผมก็หลายหน้าที่กันไปนะผมแล้วแต่การจะดีไซน์ของบนบล็อกเชนเลยนะครับผมสำหรับผู้พัฒนานะครับผมนะก็ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปดูบิตคอยน์ของเราดีกว่านะครับผมถ้าถามว่าในช่วงนี้นะครับผม <laughs> เริ่มมีความกังวลหรือเปล่านะผมก็ตอบได้เลยว่าความกังวลของตลาดเนี่ยเริ่มผ่อนคลายไปเยอะพอสมควรนะครับผมหลังจากที่ลงมาถึง Extreme Fear แล้วก็ Hell Fear เลยนะครับผมอันนี้ Hell Fear เนี่ยผมพูดเองนะก็คือต่ำกว่าเป็นเหล็กไปเป็นหลักหน่วยเลยนะครับผมก็ตอนนี้ฟื้นตัวขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้ว ยี่สิบหก นะครับผมจากเมื่อวาน สามสิบสามเนี่ยวันนี้ก็คือ สามสิบเอ็ด ก็คือแบบเหมือนอ่ามีการลากลงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมก็พอเป็นกระแสเนาะคือมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการย่อตัวลงบ้างตามลำดับนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแบบอ่ะเอาว่ากันง่ายๆเลยเนี่ยคือมันค่อยๆขึ้นค่อยๆลงของมันนะครับผมอ่าโอเคเราดูนี่นะครับผมเนี่ยจะเห็นได้ว่าเฮ้ย greed ของเราเนี่ยเคยขึ้นไปสูงสุดถึง เก้าสิบห้านะครับผมเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้า ประมาณนี้นะครับผมแล้วมีการทำ higher low ใช่ไหม higher low higher low แต่ว่า lower low เนี่ยไม่มีถูกไหมเออดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือน่าจะแบบเดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นมาเนี่ยตาม อาร์ เอส ไอ นะครับผมเนี่ยคล้ายๆกันโอเคดูกราฟของในวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็คือนี่เลยนี่สิ่งที่ Indicator มันบอกนะครับผมคือตอนเนี้ยถามว่ามันดีไหมมันก็ ดูทรงดีอยู่นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยเจ้า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะครับผมมันก็จะอ่ะถ้าเราดูกันตรงนี้เลยนะครับผมเอา เอ็ม เอ ซี ดี ล้วนๆเลยนะครับผมมันก็ขึ้นมาแบบค่อนข้างที่จะ ไกลมาพอสมควรนะครับผมจากจากข้างล่างสุดเลยเนี่ยจากประมาณลบลบกว่า สองพัน กว่าจุดนะครับผมจนขึ้นมาเหนือศูนย์แล้วนะครับผมมาตอนนี้ก็คือเอาเป็นว่า มันก็เริ่มที่น่าจะมีการพักตัวเล็กน้อยแถวๆนี้นะครับผมอ่ะดูปริมาณในการซื้อขายนะครับผมก็จะมีการขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วมีการลงมาอย่างนี้อ่าก็เป็นน่าจะแบบ ลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมาสีแดงหน่อยๆนึงนะครับผมเพื่อสำหรับในการที่ว่าไอเนี่ยมันจะ test ฐานว่ามัน reset ถึงศูนย์ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมนี่ก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี กันก่อนเนาะ ส่วนของเรื่องอันนี้เลยนะครับผมนี่เรื่องของกราฟนะครับผม อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ นี่ก็มีการลู่เข้านะครับผมลู่เข้าเส้นเหลืองอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าน่าจะลงมา test บริเวณแถวๆห้าสิบก่อนนะครับผมซึ่งบริเวณแถวๆห้าสิบเนี่ยราคาของเจ้าตัว Bitcoin เนี่ยมันก็จะไหลลงมาใช่ไหมซึ่ง มันเจอแนวต้านมาโซนนี้แล้วยืนไม่อยู่นะคือโซนเนี้ยมันเป็นโซนแนวต้านนะผมโซนสีส้มข้างบนเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าอ้าวละมาตรงนี้ Super Trend ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับผมเพราะว่ามันยังอยู่ไกลแต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีเส้นสีเหลืองอยู่นะผมอ่าเส้นสีสีเหลืองเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ Time Frame Day นะครับผมซึ่งตอนนี้มันหลุดลงมาอ่ะแสดงว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นอย่างสมบูรณ์อ่ะอย่างสมบูรณ์นะหมายความว่ามันก็จะเป็นขาขึ้นอย่างอ่ารอบเล็กนะครับผมก็คือมันจะตัดกันเส้น อี เอ็ม เอ cross ตรงนี้นะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมแนวรับนะครับผมก็คือเส้นสีขาวเส้นสีขาวเกิดจากอะไรเกิดจาก falling wedge ตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นภาพใหญ่ตรงนี้นะครับผมก็มาลงมาปื๊ดแล้วตรงนี้มีการผ่านขึ้นมาใช่ไหมพอผ่านขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยแนวต้านจะกลายเป็นแนวรับเสมอ นะฟังนะครับผมแนวต้านที่ผ่านมาแล้วจะกลายเป็นแนวรับซึ่งตอนนี้นะผมถ้าย่อสุดเลยเนี่ยแล้วสวยๆเลยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณสองสองสามนะตามลำดับนั่นเองนะครับผมแต่ว่าต้องรอให้มันแบบลงมาแบบนี้ก่อนนะครับผมลงมาแบบนี้ปื๊ดใช่ป่ะแล้วมีการขึ้นมาทรงตัวเล็กน้อยแล้วค่อยขึ้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่า มันยืนอยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นสำหรับเจ้าตัว Bitcoin นะครับ อ่ะดู time frame สี่ชั่วโมงก่อน time frame สี่ชั่วโมงก็เป็น time frame เล็กๆนะครับผมก็ยังดูดูกันอยู่นะครับผมว่าเอ้ย super trend ตรงเนี้ย ผมว่ามันน่าจะ reset ลงมาหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งนะครับผมก็สอดคล้องกับที่ผมว่าไว้นั่นเองก็จะเป็นช่วงของอ่าการตัดลงนะครับผมแสดงว่าคนที่ซื้อมาบริเวณแถวๆนี้อ่าตรงนี้จะต้องออกแล้วนะครับผมแต่ว่าทีนี้นะครับผมมันยังไม่ได้ตัดลงเส้น ห้าสิบ เนี่ยก็ยังไม่ได้ confirm อะไรมากแต่อย่างใดนะครับผมสำหรับในการเทรดไม้นี้นะถ้าเกิดว่ามันเป็น time frame สี่ชั่วโมงใช่ไหมเออแต่ผมมองว่ามองว่านะนะผมถ้าเกิดว่าเล่นกันไปตามสัญญาณเนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะขายได้แหละ เออประมาณนี้นะผมก็ตาม Risk Reward Ratio หนึ่งจุดห้า เนาะก็ถ้าเกิดว่าคนเล่น spot นะผมก็รอแถวๆประมาณสอง สอง สอง สามเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับผมอ่ะลงมา test หรือเอาเต็มที่เลยนะผมเอาเส้น super trend ล่างสุดเนี่ยไปเป็นเกณฑ์เลยก็ได้นะผมก็คือสองหนึ่งแปดเนี่ยประมาณนี้นั่นเองครับผมสำหรับในวันนี้และช่วงนี้นั่นเองโอเคเรามาดูทางฝั่งของ stablecoin กันบ้างนะผม stablecoin เนี่ยก็ฟ้องนะครับผมฟ้องกันอยู่นะครับผมเพราะว่ามันชนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ย มันดึงออกมาใช่ป่ะอ่าดึงขึ้นกลับมาเส้นห้าสิบใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่า Bitcoin หรือคริปโตเนี่ยจะขึ้นต่อนะผมตรงนี้ชนล่วงต่อนั่นเองนะถ้าเกิดว่ามันมีการล่วงต่อตรงนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็แสดงว่าเอาคอยวันนี้จะพุ่งแบบ บ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับผมส่วนด้านของฝั่ง Bitcoin Dominance ก็หน้าตาทรงเดียวกันกับอ่า ยู เอส ดี ที ดอท ดี เลยนะครับผมก็ Dominance ของ Stablecoin เนี่ยก็ชัดชัดเจนนะครับผมชัดเจนเพราะว่ามันมีเทรนด์ของมันอยู่นี่เห็นไหมชัดเจนนะครับผมแล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยมันอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบมาตลอดนะครับผมแล้วมันมีการชนตรงนี้บ้างนะครับผมก็เส้น Super Trend สีส้มตรงนี้มันก็ชนชนชนเรื่อยๆนะครับผมเห็นป่ะอันนี้ก็แปลว่า Dominance เนี่ยมันจะร่วงลงเรื่อยๆซึ่งการที่ว่า Dominance ร่วงลงเรื่อยๆเนี่ยมันมีสองกรณีนะครับผมถ้าเกิดว่า อ่าพวกคริปโตนะครับผมคริปโตฝั่งของ altcoin เนี่ยเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับผมราคาของ Bitcoin เนี่ยก็จะอาจจะลดลงเล็กเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าตรงนี้ทีเนี้ย เรื่องของราคาของ Bitcoin ณเวลานี้นะผมวันนี้ก็ยังทรงๆอยู่แต่ว่า altcoin เนี่ยน่าจะพุ่งหลายตัวอยู่นะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าตัวไหนพุ่งขึ้นบ้างนะครับผมอย่างที่ผมเนี่ย เก็งกันไว้ตลอดนั่นก็คือ GALA นั่นเองนะครับผมซึ่ง GALA เนี่ยก็โอ้โห กาวคริปโตชาวกาวคริปโตเนี่ยคือแบบ GALA เต็มปากเลยนะครับผมอ่ะโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมนี่เลยเขียวขจีเลยนะผมมีการตัดของ อาร์ อี เอ็ม เอ นะครับผมสองเส้นก็เป็น อี เอ็ม เอ cross นั่นเองนะผมแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเส้นส้มตรงนี้นะครับผมเส้นส้มตรงนี้เป็นแนวต้านที่มันพ้นมาแล้วนะครับผมนี่พ้นมาแล้วประกอบกับเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ด้วยนะครับผมราคาขึ้นมาถึงเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงนี้ปุ๊บโอ้โห ตรงนี้คือแบบว้าวสุดยอดมากเลยนะครับผมนะเส้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าตัว แมค ดี เนี่ย histogram ตัวนี้นะครับผมมันก็เริ่มที่จะกลับมาเป็นศูนย์ใช่ไหมเออกลับมาตรงตรงตรงศูนย์พอดีนะครับผมก็แสดงว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่มันจะกลับตัวนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันจะกลับตัวได้เนี่ยมันจะต้องยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก่อนตรงนี้นะครับผมนะซึ่งในสัปดาห์นี้ยังยังจะไม่ไปไหนนะครับผมอ่ะยังต้องอยู่แถวๆนี้ก่อนนะเป็นครึ่งบนนั่นเองถ้าเราดูกันจริงๆเลยนะครับผมเนี่ยเส้นวีคเนี่ยมันเริ่มมาเป็นสีเขียวแล้วอ่าโอเคโอเคใครยังไม่เห็นใช่ไหมโอเคแล้วผมขยายให้ดูนะผมนี่เส้นเขียวติ่งมาหน่อยนิดนึงนี่นิดนึงนะครับผมเห็นป่ะนิดนึง <laughs> อ่ะก็เส้น แมค ดี นะผมก็มีการตัดขึ้นมาเล็กน้อยนะผมแต่ว่าเส้นนี้ยังไม่ถูก confirm นะผมถ้าจะ confirm ได้เนี่ยจะต้องเป็นวันจันทร์หน้านั่นเองนะผมก็คือจันทร์อาทิตย์ถัดไปนั่นเองซึ่งสีเขียวตรงนี้นะผมถ้าเกิดว่ามันกลับไปขึ้นไปตัดตรงเนี้ยเส้นของเจ้าตัวเจ้าตัวกาล่าเนี่ยมันจะต้องพุ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมนี่อันนี้คือมันเป็นต้นต้นกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพนี้อยู่แล้วเนาะส่วนของทางด้าน อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ตัดกันขึ้นมานะผมสอดคล้องทั้งสองอย่างเลยด้วยกันนะครับผมก็คืออันนี้มองกันว่าอาจจะเป็นหลุมก็ได้ถูกไหมซึ่งการเป็นหลุมตรงนี้นะผมเราก็แบบพยายามเก็บตรงนี้ไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดว่ามีสัญญาณตรงนี้นะผมสัปดาห์หน้าเนี่ยคนเนี่ยจะเริ่มเข้ามาสนใจตรงนี้แล้วนะครับผมประมาณนั้นเนาะอืมส่วนเรื่องของอ่า indicator ภายในนะครับผมยังไม่ได้มีบ่งบอกอะไรนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ยังไม่โผล่มาด้วยซ้ำไปดังนั้นอันนี้ก็คือก็ก็ตามนั้นนะครับผมก็ดู time frame day กับ time frame อ่าสี่ชั่วโมงกันต่อไปนั่นเองอ่ะโอเค time frame หนึ่งวันเนี่ยเราก็จะได้เห็นตรงนี้แล้วอ่ะโอเคขึ้นมาตรงนี้อ่ะมีสีเขียว super trend ในระยะขาสั้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอให้มันเขียวทั้งคู่เนี่ยโอ้โหมันไปแน่นอนนะครับผมอ่ะดู time frame อันหนึ่งชั่วโมงเลยละกันนะผมในวันนี้อ้าวละมาถ้า time frame หนึ่งชั่วโมงในวันนี้นะผมสัญญาณซื้อมันมาแล้วใช่ไหมสัญญาณซื้อเนี่ยมันจะอยู่ในบริเวณแถวๆนี้ถูกไหมเออแล้วก็ขึ้นไปปื๊ดขึ้นมาเออถ้าเกิดว่าเราตั้งอ่า setup ตรงนี้นะผมเราก็จะเห็นว่าอ่าการตัดขึ้นมาตรงนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้อ่าเนี่ยโอเค confirm หนึ่งตัวสองตัวสามตัวเลยทีเดียวนะครับผมอ่านี่ก็คือแสดงว่าตรงนี้อ่ารอให้มันย่ออ่ารอประมาณตรงนี้อ่าโอเคแล้ว cut loss ตรงนี้ถามขึ้นไป หนึ่งจุดห้า ใช่ได้ไหม หนึ่งจุดห้า อ่าได้นะครับผมอันนี้ก็คือชนะใน อันนี้แล้วนะครับผมชนะแล้วแต่ว่าเกิดว่าเราเล่นประมาณสองใช่ไหม ratio สองเนี่ยก็อีกนิดนึงนะครับผมจะถึงแล้วนะนั่นเองประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว GALA โอเค วันนี้เราข้ามมา Dogecoin กันเลยด้วยกันนะครับผมเพราะว่าตอนอ่าช่วงต้นเนี่ยผมได้พูดถึง Dogecoin ใช่ไหมโอเค ถ้าดู time frame หนึ่งวันเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างที่นักวิเคราะห์เขาพูดมานะครับผมว่าเอ้ยมันจะล่มสลายเนี่ยมันก็มีมีส่วนเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเนี่ยราคาเห็นไหมมันมันไม่เคยกลับมาเป็นขาขึ้นเลยเห็นไหมคือตอนเนี้ยมันติดแนวต้านนะครับผมติดแนวต้านตรงนี้ แล้วประกอบกับว่ามันยาวนานมากเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดดู time frame week เนี่ยเราจะเห็นว่าเออเนี่ยมันขึ้นมาสอง สอง สองทีแล้วนะครับผมสองทีแล้ว คุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหมนี่ดู GALA เลยนะครับผม ถ้า GALA ดูเนี่ยเห็นป่ะดูสภาพอันเนี้ยขึ้นมาหนึ่ง สองแล้วร่วงยาวถูกไหมเจ้าตัวของ Dogecoin เนี่ยก็น่าจะมีทรงแบบนี้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเราก็ต้องระวังระวังไว้นะครับผมสำหรับคนที่ถือ Dogecoin กันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคือมันอยู่แนวรับสำคัญแล้วนะผมใน Time Frame Week ถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยถ้าอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้นะครับผมมันจะร่วงลงต่อถึงจุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมแล้วจนกระทั่งมันกลับไปเป็นสถานะ shitcoin เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ volume trade เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำมากเลยทีเดียวณเวลานี้นะครับผมก็สู้เจ้าตัว shiba ไม่ได้แล้วผม shiba ช่วงนี้ hot นะครับผม hot hot ขึ้นมาเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งลงสองก็ได้นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้อ่าถ้าเกิดว่ามองใน Elliott Wave นะผมลองก็นี่หนึ่งสองสามนี่สี่ตรงนี้อ่ะขึ้นห้าขึ้นห้าตรงนี้ตรงไหนจบตรงไหนดีนะครับผมคือถ้าเกิดไปมองมองมันกันไปแล้วนะผมเผินๆเลยเนี่ยตอนเนี้ยมันโอกาสที่จะเป็น wave ห้าเนี่ยมีสิทธิ์สูงมากเลยนะผมแต่ว่า wave ห้าตรงเนี้ยเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาเพียงแค่นี้ก็ได้นะครับผมนี่ก็ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับผมประมาณนี้นะอืมก็ไปไหนไม่ไกลหรอกนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันก็หนึ่งใน shitcoin นั่นแหละนะครับผมโอเคเราวันนี้ปิดท้ายกันด้วยทองกันบ้างนะครับผมทองของเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะผมใน Time Frame Week อ้าวอย่างที่ผมว่าไว้นะครับผมคือมันไม่ได้ย่อตรงนี้อ้าวละมันก็มีการเด้งกลับขึ้นมานะครับผมใน Time Frame Week ซึ่งมันมาชนแนวต้านนะครับผมคือในสัปดาห์นี้เขาชนแนวต้านแล้วนะผมประมาณหนึ่งเจ็ดประมาณนี้นะเส้นนี้นะครับผมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญเลยนะผมในระดับ Time Frame Week นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่า เอาตรงๆเลยนะครับผมมันอาจจะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนิดนึงนะครับผมเพราะว่า time frame week เนี่ยมันเป็นการดึงของเส้น อี เอ็ม เอ นะครับผมเส้น อี เอ็ม เอ ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันห่างมากนะครับผมมันจะต้องดึงขึ้นไปอ่าเป็น bungee jump เลยทีเดียว แล้วประกอบกับว่าอ่านี่นี่นี่มีหลายอย่างเลยนะผมมีเรื่องของ non farm payroll เรื่องของ unemployee ใช่ไหมวันที่ห้าวันที่สี่วันที่ห้าตรงนี้นะผมก็จะมีข่าวอ่ามีการทำ manufacturing อะไรอย่างนี้นะผมก็เป็นข่าวเรื่องของเศรษฐกิจธรรมดานะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมไม่ได้มีผลร้ายอะไรกับตลาดสักเท่าไหร่นะครับผมก็อาจจะมีการสวิงอ่าณช่วงเวลานั้นก็ได้นะครับผมใครที่สาย swing trade ก็รอช่วงเวลานั้นก็ดีเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าดูกันไปแล้วนะผมทองเนี่ย volume เนี่ยยังค่อนข้างที่จะมีแรงซื้อต่ำมากเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันก็อาจจะเป็นการแค่ฟื้นเฉยๆนะผมอาจจะมีการลงต่อก็ได้นะอันนี้ก็ระวังระวังไว้นะผมสำหรับสัปดาห์นี้นั่นเองนี่เห็นปะเนี่ย time frame วันก็เช่นกันนะครับผมนี่ก็มีชนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก็ถ้าเกิดว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงเนี้ย มันทะลุผ่านไม่ได้เนี่ยก็จะร่วงต่อนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคก็จบกันไปนะผมสำหรับในวันนี้นะครับผมใครถือตัวไหนนะผมก็บอกกันมั่งนะครับผมผมตอนนี้คือผมเนี่ยผมหาของเนี่ยแบบตัวไหนดีเนาะวิ่งไปเนี่ยมีใครที่แบบอยากจะแนะนำว่าตัวไหนนะผมดูดีอะไรอย่างนี้นะผมก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะผมเดี๋ยวผมจะลองติดตามดูสักพักระยะหนึ่งนะครับผมว่าเอ้ยราคาของมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็พื้นฐานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็เอามานำเสนอกันนั่นเองโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมใครที่อยากจะสนับสนุนผมแล้วผมกาวคริปโต slash join นะครับผมมาเป็น Membership กันนะครับผมหรือโอนผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆขอให้ได้กำไรด้วยนะ